สวัสดีค่ะ
พี่อยู่จังหวัดไหนครับ
อะไรนะคะ
พี่อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่จังหวัดอยู่กรุงเทพค่ะ
อะไรนะพี่
อยู่กรุงเทพค่ะ อันนี้
พี่อยู่เขตไหนอ่ะ
เอ้าตัวเองอยู่เขตไหน
ผมอยู่รังสิต
อ๋อพี่อยู่แถวนู้นเลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปทุมอ่ะ แล้วอันนี้คุยก่อนได้ไหมเนี่ย
ได้หมดพี่
ได้หมดเหรอ อันนี้มีแฟนยังอ่ะ อันนี้เรียนอยู่เปล่า
เรียนอยู่ครับพี่สาว
อ๋อเรียนอยู่เหรอ
พี่อายุเท่าไหร่ครับพี่สาว
อยู่พี่อยู่ ตอนนี้พี่อยู่มหาลัย
อายุ อายุ
อยู่แบบ21ตัวเองอยู่เท่าไหร่ แล้วเรียนอยู่ที่ไหนนะเนี่ยเราอ่ะ
ผมมาเรียนอยู่โคราชพี่
เอาเหรอ โอ้อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะ เรามีแฟนยังอ่ะ ยังไม่คิดจะมีเหรอ โอ้ แล้ว
คนเดียวบายใจกว่าครับพี่สาว
เหรอแล้วชอบผู้หญิงแบบไหนเราอ่ะ
แบบพี่ไง
ชอบแบบพี่เอ้าแล้วเป็นแฟนกันไหมล่ะถ้างั้น ได้ไหม
เร็วเกินพี่
เร็วเกินอ่ะงั้นจีบไปก่อนแล้วกันเนาะ จีบไปก่อนแล้วกัน แล้วนี้ว่างอยู่ใช่ไหมเนี่ยคุยได้
ไม่ ช่วยแม่ขายของครับ
อ๋อไม่เรียนเหรอวันนี้
เขาหยุดครับ
อ๋อเขาหยุดกันเออพี่ก็ไม่ได้เรียนอันนั้นแล้วเนาะเลยไม่รู้ว่าเขาหยุดกันวันไหนบ้าง
ผมเหรอผมน่าจะเรียนมขอนแก่นไม่ก็มรังสิตพี่
อ๋อก็ดีนะ
ไม่ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
ดีนะเดี๋ยวจะได้ตามไปด้วย
จัดไป
แล้วสรุปจีบได้เนาะ เนาะ
แล้วพี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
พี่นี่แหละพี่หาคนคุยพี่เพิ่งอกหักมาน่ะ
พี่จะให้ผมดามใจเหรอ
เอ
พี่จะให้ผมดามใจเหรอ
อดามใจให้หน่อยดิคุยเป็นเพื่อนก่อนดิ เหงาไง คิดว่าพี่สวยปะ
ที่สุด
เอาดีโอหวานเนาะปากอ่ะ
ปากหวานไม่พออย่างอื่นก็หวานนะพี่หยอก
โอ้ไม่หยอกแหละพูดอย่างนี้ อุ๊ยเดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้อย่าเพิ่งไปนะ
รู้เรื่อง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่คนโทรมา อย่าเพิ่งวางนะลูก ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะคุณหมอ ค่ะ
ส่วนนายกลับมาดูแลเจ้าของอยู่ผู้เดียวคือเก่าบ่ตายง่ายดอกลา อาจสิ
โอ้ยหนูไม่พาคุณหมอยังคุณหมออย่าเพิ่งเร่งหนูสิ คุณหมออย่าเพิ่งเร่งหนูสิ โอ้โห คุณหมอหนูกำลังไม่หนูกำลังหาแฟนค่ะหนูขอมีเพื่อนไปอะหนูกลัว โหถ้าผ่างวงหนูตอนเนี้ยคือหนูแบบหนูใจไม่ค่อยดีอะค่ะหนูกำลังหาแฟนไปด้วย นะคะคุณหมอเดี๋ยวก่อนคือเลื่อนไปก่อนเด้อ ผ่านอะ โอเคค่ะคุณหมอขอบคุณนะคะ ค่ะเดี๋ยวได้แฟนแล้วหนูจะพาแฟนพาไปผ่าด้วย โอเคค่ะ คุณหมอ โอเคค่ะ ฮัลโหล
ว่าพี่
โอ้ ฮัลโหลได้ยินเปล่า โอเค แล้วสรุปจีบได้ไหมเนี่ย ฮะ อ๋อทำไมเงียบอ่ะ
อะไรนะพี่
จีบได้ไหมสรุป
รออะไร
แล้วคือชอบไหมชอบแบบนี้ปะ ชอบด้วย
แต่ว่าผมชอบผู้หญิงนะพี่แต่ว่าผมชอบผู้หญิงนะพี่
เอ้า ทำไมอ่ะ ไม่ได้แล้วว่างั้น
มันผมชอบผู้หญิงไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค